คลิปยาการเนาะส่งอะไรไปเพื่อนก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดขอบคุณ เฟซบุ๊ก ที่ทำให้เรายาวส่งระบบเนาะยืนยันตัวตนกับระบบ ทำกับข้าวอร่อยอร่อยให้เพื่อนๆกินไปด้วย ต้มยำ ใส่ในหม้อไป ทุบตะไคร้ใส่ใส่ใบแมงลักแมงลัก ใบนางรักพูดผิดใบนางรัก ทำอร่อยอร่อย เอาลูกเสียมืด ทำกับข้าวไปส่งหลาน ให้หลานกินไปโรงเรียนเอาลูกเสียมืด ทำกับข้าวไปส่งหลาน ให้หลานกินไปโรงเรียน ฮะมาล้างเนื้อไก่กัน ล้างแล้วค่อยสับ จะสับ ใส่ในหม้อไป ตะไคร้ใส่ทำ อาหารเย็น แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันเนาะจะเป็นอาทิตย์แล้วเนาะยืนยันตัวตนด้วยคลิปยาวแล้วกันนะคะระบบ เอ ไอ นี่เครื่อง นี่ไงมันก็เหมือนกันกับเครื่องอะไรอะไรข่าตะไคร้ใบมะกรูด แต่ใบมะกรูดไม่ใส่ถ้าเป็นต้มส้มจะใส่ นี่เครื่อง นี่ไงมันก็เหมือนกันกับเครื่องอะไรอะไรข่าตะไคร้ใบมะกรูด แต่ใบมะกรูดไม่ใส่ถ้าเป็นต้มส้มจะใส่ หรือว่าภาษาภาคกลางก็จะเรียกว่าต้มยำเนาะแต่ภาษาอีสานก็เรียกว่าต้มส้ม เมนูต้มส้มไก่ หยุดไม่ได้เหมือนกันแต่การขอลานะคะการไม่สบายตาไม่ดีอ่านคอมเมนต์ไม่เห็นเนาะก็จะขอพัก สักพักนึงละกันเนาะแต่ขออาทิตย์เอาลูกเสียมืด ทำกับข้าวไปส่งหลาน ให้หลานกินไปโรงเรียนใส่ใบแมงลักแมงลัก ใบนางรักพูดผิดใบนางรัก ทำอร่อยอร่อย ไปส่งบางทีก็ไม่ได้ทำหรอกไปซื้อเอาที่ตลาดผ่าน ก่อนที่จะถึงโรงเรียนผ่านตลาดเนาะก่อนเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละ งานบน เฟซบุ๊ก ก็หยุดก็เปิดไว้ สายตาไม่ดี นี่ง่าย ฮะมาล้างเนื้อไก่กัน ล้างแล้วค่อยสับ หนุนคลิปยาการเนาะส่งอะไรไปเพื่อนก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดขอบคุณ เฟซบุ๊ก ที่ทำให้เรา เหมือนต้มส้มบ้านเราเนี่ยแหละต้มส้มไก่มันเป็นไก่เหนียวเด้ไม่ใช่ คือว่า มันเหมือนคล้ายๆกันกับ ไก่บ้านนั่นแหละ อร่อยอร่อยพ่อบ้านชอบ เมนูสวัสดีค่ะเพื่อนๆเนาะ หลังจากที่การ ตาไม่ค่อยดีพักผ่อนอยู่ที่หัวอยู่พักผ่อนเพิ่งตื่นนะคะเนี่ย ก็จะเตรียมมีพื้นที่ได้พูดคุยกันได้แสดงความคิดเห็นแบบสร้างสรรค์เนาะ ขอบคุณมากมายโลกออนไลน์แห่งนี้ที่ทำให้เรามาพบ พูดปะพูดคุยกันหยุดไม่ได้เหมือนกันแต่การขอลานะคะการไม่สบายตาไม่ดีอ่านคอมเมนต์ไม่เห็นเนาะก็จะขอพัก สักพักหนึ่งละกันเนาะแต่ขออาทิตย์ ใส่ในหม้อไป ทุบตะไคร้ใส่ในเตาตั้งน้ำเรียบร้อยตั้งน้ำให้มันเดือดก่อนเนาะแล้วก็เอาตะไคร้ใส่ ตะไคร้ข่าล้างก่อน ส่วนคลิปยาการเนาะส่งอะไรไปเพื่อนก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดขอบคุณเฟซบุ๊กที่ทำให้เราสวัสดีค่ะเพื่อนๆเนาะ หลังจากที่การ ตาไม่ค่อยดีพักผ่อนอยู่ที่หัวอยู่พักผ่อนเพิ่งตื่นนะคะเนี่ย ก็จะเตรียม ใส่ในหม้อไป ทุบตะไคร้ใส่ เนาะ งานบ้านเราก็ต้องทำงานหลัก งานประจำก็มี <laughs> อีกการไม่มีงานประจำหรอกคะเนี่ยสวัสดีค่ะเพื่อนๆเนาะ หลังจากที่การ ตาไม่ค่อยดีพักผ่อนอยู่ที่หัวอยู่พักผ่อนเพิ่งตื่นนะคะเนี่ย ก็จะเตรียมในการยังทำงานอยู่นะส่งระบบวันนี้จะมาทำอาหารเย็นเมนู ต้มยำไก่ นะคะ ไก่นี้ก็เปิดไว้ สายตาไม่ดี นี่ง่ายไปส่งบางทีก็ไม่ได้ทำหรอกไปซื้อเอาที่ตลาดผ่าน ก่อนที่จะถึงโรงเรียนผ่านตลาดเนาะก่อนเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละ งานบน เฟซบุ๊ก ก็อยู่ นี่เครื่อง นี่ไงมันก็เหมือนกันกับเครื่องอะไรอะไรข่าตะไคร้ใบมะกรูด แต่ใบมะกรูดไม่ใส่ถ้าเป็นต้มส้มจะสวัสดีค่ะเพื่อนๆเนาะ หลังจากที่การ ตาไม่ค่อยดีพักผ่อนอยู่ที่หัวอยู่พักผ่อนเพิ่งตื่นนะคะเนี่ย ก็จะเตรียมให้เพื่อนๆได้กินด้วย ตั้งตั้งหม้อน้ำเลยนะ ตั้งน้ำแล้ว เหมือนต้มส้มบ้านเราเนี่ยแหละต้มส้มไก่มันเป็นไก่เหนียวเด้ไม่ใช่ คือว่า มันเหมือนคล้ายๆกันกับ ไก่บ้านนั่นแหละ เหมือนต้มส้มบ้านเรานี่แหละต้มส้มไก่มันเป็นไก่เหนียวนี่ไม่ใช่ คือว่า มันเหมือนคล้ายๆกันกับ ไก่บ้านนั่นแหละสวัสดีค่ะเพื่อนๆเนาะ หลังจากที่การ ตาไม่ค่อยดีพักผ่อนอยู่ที่หัวอยู่พักผ่อนเพิ่งตื่นนะคะเนี่ย ก็จะเตรียม เนื้อไก่นะแต่ยากันอย่าเผาไปล้างอ่ะอันนี้ออกก่อน มีพื้นที่ได้พูดคุยกันได้แสดงความคิดเห็นแบบสร้างสรรค์เนาะ ขอบคุณมากมายโลกออนไลน์แห่งนี้ที่ทำให้เรามาพบพูดปะพูดคุยกัน จะสับ แล้วหรือว่าเหมือนนี่นี่นี่ จะสับ ต้มยำ นอนเพิ่งตื่นค่ะไปบ้านใครก็อยู่ด้วยไม่ได้นานหรอกแต่ จะสับ หยุดไม่ได้เหมือนกันแต่การขอลานะคะการไม่สบายตาไม่ดีอ่านคอมเมนต์ไม่เห็นเนาะก็จะขอพัก สักพักนึงละกันเนาะแต่ขออัดคลิปให้ไม่เหงาเนาะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะพบเจอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ให้ไม่เหงาเนาะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะพบเจอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ง่าย ทำ อาหารเย็น แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันเนาะจะเป็นอาทิตย์แล้วเนาะยืนยันตัวตนด้วยคลิปยาวแล้วกันนะคะระบบ เอ ไอ นี่เครื่อง นี่ไงมันก็เหมือนกันกับเครื่องอะไรอะไรข่าตะไคร้ใบมะกรูด แต่ใบมะกรูดไม่ใส่ถ้าเป็นต้มส้มจะใส่ ใส่ในหม้อไป ทุบตะไคร้ใส่แล้วหรือว่าเหมือนนี่นี่นี่ จะสับ ต้มยำ นอนเพิ่งตื่นค่ะไปบ้านใครก็อยู่ด้วยไม่ได้นานหรอกแต่ ฮะมาล้างเนื้อไก่กัน ล้างแล้วค่อยสับ เอาลูกเสียมืด ทำกับข้าวไปส่งหลาน ให้หลานกินไปโรงเรียนที่ก็เปิดไว้ สายตาไม่ดี นี่ง่าย เนื้อไก่ นะแต่ยากันอย่าเผาไปล้างอ่ะอันนี้ออกก่อน มีพื้นที่ได้พูดคุยกันได้แสดงความคิดเห็นแบบสร้างสรรค์เนาะ ขอบคุณมากมายโลกออนไลน์แห่งนี้ที่ทำให้เรามาพบพูดปะพูดคุยกันนี่ก็เปิดไว้ สายตาไม่ดี นี่ง่ายเตาตั้งน้ำเรียบร้อยตั้งน้ำให้มันเดือดก่อนเนาะแล้วก็เอาตะไคร้ใส่ ตะไคร้ข่าล้างก่อน มีพื้นที่ได้พูดคุยกันได้แสดงความคิดเห็นแบบสร้างสรรค์เนาะ ขอบคุณมากมายโลกออนไลน์แห่งนี้ที่ทำให้เรามาพบพูดปะพูดคุยกันมีพื้นที่ได้พูดคุยกันได้แสดงความคิดเห็นแบบสร้างสรรค์เนาะ ขอบคุณมากมายโลกออนไลน์แห่งนี้ที่ทำให้เรามาพบพูดปะพูดคุยกัน งานบ้านเนี่ยไม่ได้มีวันลา ลาไม่ได้ มาสายก็ไม่ได้ต้องทำให้ทันเวลาเวลาเขาเขาจะกินไปทำงานพรุ่งนี้วันจันทร์ก็ต้องตื่นแต่เช้านี่ก็เปิดไว้ สายตาไม่ดี นี่ง่าย เนื้อไก่นะแต่ยากันจะเผาไปล้างอันนี้ออกก่อน หนุนคลิปยาการเนาะส่งอะไรไปเพื่อนก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดขอบคุณเฟซบุ๊กที่ทำให้เราหนุนคลิปยาการเนาะส่งอะไรไปเพื่อนก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดขอบคุณเฟซบุ๊กที่ทำให้เรามีพื้นที่ได้พูดคุยกันได้แสดงความคิดเห็นแบบสร้างสรรค์เนาะ ขอบคุณมากมายโลกออนไลน์แห่งนี้ที่ทำให้เรามาพบพูดปะพูดคุยกัน หรือว่าภาษาภาคกลางก็จะเรียกว่าต้มยำเนาะแต่ภาษาอีสานก็เรียกว่าต้มส้ม เมนูต้มส้มไก่ เดี๋ยวสุกแล้วก็ค่อยจะถ่ายให้เพื่อนๆ